สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมบ่าววิรัตอีกเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับคูโบต้า DC 70 ใส่กระสอบครับพี่น้อง แล้วบรรยากาศข้างทาง ถนนลาดยาง เกี่ยวข้าวมะลิ 105 โอ้ย นกนางแอ่นหลายขนาดครับพี่น้อง DC 70 รถคันใหม่ครับพี่น้อง ข้าวตั้งแล่นใส่จวดๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง แล่นใส่เลยครับ จวดเป็นจวดเลย มาคือเก่าครับมื้อนี้ เอาข้าว ขนข้าวคือเก่าครับ กับอีซูซุ KB คือเก่า ข้าวตั้งจวดเป็นจวดครับพี่น้อง คูโบต้า DC 70 แล่นใส่เลยครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง โอ้ย นกมาหลายแท้ นกหยัง นกนางแอ่นหรือนกหยัง กินตั๊กแตน โอ้ย หลายขนาดครับผม โอ้ เฟืองตกตรงร่องดีขนาดครับ ย้อนแสงจักหน่อยนะครับพี่น้อง ข้าวบ่ล้มเกี่ยวสบายครับ ข้าวตั้งนี่จวดๆ ไปเลย มาแล้วครับพี่น้อง นี่สามรอบแล้วครับนี่ รอบที่สี่ รอบที่สี่กำลังจะมา จวดเป็นจวดเลยผม คูโบต้า DC 70 รถเกี่ยวนวดข้าว ข้างทางพี่น้อง โอ้ย เกี่ยวมันเป็นมันเลยครับพี่น้อง จวดเป็นจวดเลย เฟืองตกตรงร่องดีขนาดครับ ร่องกลางรถ เอามาฝากพี่น้องกับบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับพี่น้องเนาะ ยังอยู่กับรถเกี่ยว อยู่กับข้าวนำท่งไฮ่ท่งนาอยู่คือเก่าครับพี่น้องเนาะ ช่วงเวียก หน้าเวียกหน้างานนะครับ ทางอีสานบ้านเฮา เกี่ยวข้าวสมัยใหม่แหละครับพี่น้องเนาะ แต่บ่าววิรัตก็รักษาไว้อยู่ ไอ้ฟาดข้าว เกี่ยวข้าวเหนียวครับ ช่วงต้นเดือนตุลาครับ นี่เป็นการยุคสมัยใหม่ ใส่ข้าว ไร่ละ 600 550 เนาะช่วงนี้ครับ ถ้าสอบถามเพิ่นเกี่ยว เอ้า ข้าวเต็มแล้วครับพี่น้อง ไป เอาข้าวขึ้นรถกันครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าววิรัตนำนะครับพี่น้องเด้อ ไปครับพี่น้อง เอาข้าวขึ้นรถก่อน สวัสดีครับ